ต,ต่อคลิป2ครับต่อไปบทที่14บสีทสวดมหาสมัยสูรเอวะเมสุตังเอกังสมัยังพระควาสกเกสุวิหรารติกปิลาวาทุสมิงมหาวเนมหาตาปีคุสังเขนาสาทิงปัญจาเตหิิีคุสเตหิสะเพเฮวะ อรหันเตะะหิทัสหิเจโลกธาตุหิเทวตาเยผู้ยเยนสันนิปจัตปติตาโหติภวภควันตางทัศนายาปิคูสังขันจาตโขจตุนังสุทธาวาสก,กายิกานาังทเทวานังเอตเท,ทวโหสิอายังโขภควา ගේ සුවිී හල ටික පෙලවා තුු සමින් මහාාවනිය මහතාපිකු සංखේන සාතිීන් පංචමාතේ හිපිකු සටේ හිසාපේ ඒවා. อรหันเตหิทัศนหิตจโลกธาตุหิเทวตาเยผุเยนสันนิปติตาโหนติภควันตังทัศนายาภิขูสังขัญจะยานุนามยามปิเอนะภควาเตนุปสังกเมยามาอุปสังตมิตวาเพียรภควโตสันติเกปาเจกะคาถาภาสยามาติ อัตโขตาเทวตาเสยยถาปินามาพลาปุริโสสัมมินชิตังวาภาหังภาษาเลยยาภาษาลิตังวาภาหังสัมมินเฉยยะเอวเมวสุทธาวเสสุเทเวสุอันตลาหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควาันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอาทังสสเอกมันตัง ทิโติตาโคปเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสิมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตามหอิมังธรรม,มาสัมยังทากิตาเย,ยวะ อลาทิตตังคันติอัตโขอลาเทวตาภควตโตสันติเกอีมังคาทังอภาสิตาตละพีขวโวสมาทังสุจิตตังอัตโนอุชกามกังสุสารถิวเนตานิขเหตตวะอินทียานิลาคันติปันติตาติอัตโขอลาเทวตาภควตโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเจตวะศีหลัง เชตวาบลีคังอินทขีลังโอหาจมะเนชาเตจลันติสุทธาวิมลาจากุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโขอบลาเทวตาาควโตสันติเกมังคาทังอภาสิเยเกติพุทธังสาานังขตะขตะขตาเสนะเตขมิสันติ อาปายภูมิงปหายมานุสังเทหังเทวกายังปริโพเลสันติติอัตโคภะวาปีคูอามันเตสริเยปุเยนะปีขเวทัสสุโลกะธาตูสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาขะตังทาสนาเะปีคูสังขันะเยปิเตพีขเวอาเหสุงอติธรรมาทานังอรลหตโตอรลหันโต สัมมา <Iya. S 1> สัมพุทธาเตสัมปิภะขวันตานางเอตประลมะเยวเทวตาสันนิปติตาเหสูงเฉยยถาปิไมยหังเอตระหิเยปิเตพีเขเวภวิสันติอนาคตมัตานางอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะขวันตานางเอตปะลมะเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติยเสยยถาปิไม้หังเอตรลหิอาจิเคสามิ พีขเวเทวกายานังนามานิขิตยิสามิพีขเวเทวกายานังนามานิเทศิสามิพีขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาธสาทุกกงรมนสิ กโลทภพาสีสามีติเอวัมพันเตติโคเตปีภูปะควโตปจโสสูงภะควาเอตถวจะสิโลกมโนกาสสามิยะถภูมิมาตถาสิตายสิตาคิริคาปลังปะหิตาตาสมาหิตาปุถุสีหะวสันลีนาโลมหังสาสิสามพุโนโอทัตตมนาสาสุธา วิปัสสันนมะนาวิลาภิโยปัญจสเตยยวาวเนกาปิลวาทเวตโตอามันติสาทธาสาวกเาสสนละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชาณทภิกขโวเตจอาตาปมากะลุงสุตวาพุทัสสะสาสนังเตสัมปาตุละหุยานังอมนุสานทาสนังอเปเกสตะมาทาคุงสหาสังอาทาสัตต์ลิง สตังเอเกสาหัสสานังอมนุสานามาตสุงอเปเกนันตมาทาคุงทิสาสาภาปุตตาอาหุงตันจะสะพังอภิญญายาบวาคิตวาเนจาคุมาจโตอามาตยสาธาสาวเกสัสเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถีขโวเยโวหังกิตยิสามิขิลาหิอนุปูทโส สัตตาสหัสสายวายขาภุมมากาปิละวัทวะอิทิมันโตสิติมันโตวันนวันโตยาาส,สิโนโมทมานาภิกขามุงภิกขูนังสมิจริงว่นางสห จะสหัสเหมวตายาขานานาตทวันนิโนอีทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสานิโนโมทมานาภิก้ามุงภีขูนังสมิติงว่านังสาตาคิลาติสหัสยาขานานาทวันนิโนอีทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสานิโนโมทมานาภีกันอภิก้ามุงภีขูนังสมิติงว่านังอิเจเตโซละส สหัสายยาขานาตวันนิโนอีที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตยาาตรสินโนโมทมานาพีก่ามงพีขุนังสมิติงว่านางเวสามตตาปัญจสตายาขานาตวันนิโนอีที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตยาศาสตร์สินโนโมทมานาพิข่ามงพีขุนนงสมิติงว่านางคุมพิโลราชขหยโกเวปุลลาสันเวสานังพิโยนางสตาสหัสังยาขานัง ปยุรุปาสติกุมพิโลราชค่ะโกโสภาคาะสมิติงว่านางปุริมันจะทิสังราชาทัตตะลาทโทภาษาสติขันทาพระนางอาธิปตมหาราชายาสาิโสภุตาสปิตาสภะวโวอินทนามามหาภลายที่มันโตชุติมันโตว,วันนวัโตยาสาิโนโมทามาณาอภีก้าโมภีขูนางสมิติงว่านางทางินานจะทิสังราชาวิลุน โอตัดภาาสติคุมพันธานางอาทิติมหาราชายาสาเิโสปุตตาปิตาสภาวโออินทนามามหาพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสาสิโน โมทมานาปภีเก้ามงผีขขนังสมิติงวะนางปาชมันติสังราชวิลูปโคภาษาสตินาคานังอาทิปติมหาราชายาสิสโสปุตตาปิดาสภะโออินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสิโนโมทมานาอภีเก้ามงผีโขนังสมิติงวะนางอุตตะลัติสังราชกุเวโรตปภาษาสติยาขานังอาทิปติ มหาลาชายยาสัสิโสปุตตาบิตาสภโวโรินทนามามหาภลาอีทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสาสิโนโมทมานาปีก้าโมงปีกูนังสมมิติงวะนางปุริมาทิสังทัลลาโทสทาคินนวิลูนหโกปาจิเมนวิลูปาโคกูเว เวโลขุตลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาเจตุโลทิสาถาทานละมานาอาถังสุวเนกาปิละวัถเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจนิกาสัทธามายาคุเตนตุเอเตนตุวิภูจะวิทุโตวิภูโตสหจันนมาโนกามเสโทจะกินนมันทุนิมันถุจะปนาโทโอปมานโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตเสโน จคันทัพโพนะโลราชาทันโนสพโพอาคูปันจริโคเจวติมพะลูสุริยาวาชาสาเอเตจันเยนจะดาชาโนคันทับพาสหราชุปิโมทนาโมธมานาอภิกา้ามงภีขูนังสมิติงวะนังอัถาคูนาสนาภาษานาคาเวสาลาสหาตาชากากรรมพลาสะตะลาอาคูปายาคาสหายาติพิ ยามุนาทัตลาท้าจะอาคูนาคายาซาสิโนเอลาวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังยาเยนาฆาลาเชสหัสาหารันติทิพาริชาปาคีวิสุทัจจคูเวหายาสาเตวานมัิจะปาตาจิตลาสุปันนาอิตเตสนามังอภยันตถานาฆาลาชานามาเสสุปันนโตเขมมะกาสิปุทโธสันหะ หิวาจาหิวปวะหยันตานาคาสุปันนาสารนามกังสุภุฑทางชิตาวชิลาหาเถนะสุมังสมสมุทังอสุลาสิตาพาตะโลวาสวัสเสเตอิติมันโตชุติมันติธิมันโตยศาสสิโนกาละกัญชามหาพิสมาอสุลาธานเวขาซาเวปจิตติสุจิตติจัปหาราโทนมุจีสหสตันจัปภล โอตานาังสาวเพเวโลจะนามกาสันใหนหิตวาผลิงเสนางลาหุพาธรรมธรมูปาขโมงสมโยธานิพันทันตเตศิขูนางสมัมปิงว่านางอาโปจะเทวาปทวีจะเจโชตต,ต,ตาขโมงว่าลุนาวาลุนาเทวาโสโมจะ ยาสาสหเมตตากรุณากายิกาอโคเทวายาาสิโนทเสเตทาสทธากายาสาเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาาสิโนโมทมานาภิก้าโมพีขูนางสมิติงว่านางเวนทูเจเทวาสัฮลีจะสมาจะทูเวยมาจันทาโสปนิสาเทวาจันธรรมโค กุลาคิตาสุริยาโสปนิสาเทวาสุริยามาคูปุลาคิตานาคาตานิปุลาคิตวาอาคูมันทวะลาหะกาวาสุนังวสโส เศรษฐะโกปาขาปุลินทัทโทเสตเตสสท่ากายาสะเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสัพสิโนโมทมานาพีก้าโมพีกูนางสัมมิติมว่านางอทาคูสาปูเทวาชลมาคิสิขาลิวาอาลิทกาจะโลชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวลุนาสหัชฌามาจะอาจุตา อัจะอเนชกาสุเลสุเลยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวเนสิโนสาเทเตสารธากายาสาพินานาตะวันนิโนอีทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสาสินโนโมทั้งมานาอภิก้าโมปิภูนางสมิติวนางสมานามหาสมานามนุสามโนสุตมะปิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาทาคูฮาลโยเทวาเย จโลหิตะวาสิโนปาลคะมหาปาลคาอาคูเทวายาสิโนทะเคเตสสะากายาสาเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสินโนโมทมานาภีก่ามงภีขูนังสมิติงวะนังสุกากลลุมหาอาลุนาอาคูเวคณะสาสหโอทาตะไหยาาปะโมคาอาคูเทวาวิชาคณาสถามัตตาหาลักชา มิสกาจายาสิโนธนยังอาคาปชนโยทิสาพิวัชติทเสตสัสถากายาสาเปนนนาตวันนิโนอีที่มันโตชุติมันโตวันนวันโตยาสิโนโมทมานาปีิก้ามูปีผูนังสมิติงว่านังเขมิยาจุติตายามากาทกาจายาสิโนลามพิตาสามพิตาการามเสษฐาโชตินามาจะอาสวานิมานัลติโนอาคูอาทาคู ปาลนิมิตาทเสตสศสทากายาสาเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันนวันโตยาสินโนโมทมานาปิก้ามุมปิหูนางชมีจิงวะนางสัตเถตเทวนิกายาสาเพนานาตะวันนิโนนามันวะเยนาอาคันชงเยจันเยสัิสัิสาสหะปวุฒาชาติมาขีลังโอขัดินนามานาสว่างทาเขโมขัดตลังนาคัง จนทังว่าสิตาติตังสุขรมะปรมาโตจัปุตตาอิทิมโตสหัสันนางขุมาโลติโสจโสราขาสมิติงว่านางสหัสสพรมะโลกานางมหาพรหมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตผิสมากาโยยสัสสิโสทเศธอิสลาอาคูปเจกวาสวัตติโนเอสันจัมาชโตอาคาหาลิโต ปาลิวาลิโตเตตาสาเพอภิกันเตสินเทเทเวสัพพมะเกมาลเสนาอภิก้ามิปาสาัาสสะการหัสสะมันที่อย่างเอธคันหัตถะพันธะทาลาเคนะพันธมาถุโวสมันตาปรลิวาเลทะมาโวมุติทะโกตจินางอิติตัตถมหาเสนุกันหเสนังอเปสยิปานินาตลาลมาหัจักสลังกตวะ วะณเพละวังยะท้าปวสโกเมโคธนยันโตสวิจุโกตโทตถาโสปปจจุธาวัจติวัติสังกุโทอาศยังวเสตันจะสาพังอภิญยาววาคิตวานจักุมาตโตอามาณตยิสาถาสาวเกศาสเนและเตมาลเสนาอภิกันตาเตวิชานาสพิขวโว เตจะอาตับประมากรลุงสุตวะพุทธศาสาสนังวีตาลาเคหิปาก้ามุงเนสังโลมันปีอินชยุงสับเพวิชอิชิตะสังขามาพยาติตายสาสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวากาอักษาวากาเตชะเนสุตาติ ต่อไปบทที่สิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่สิริทิติมะติเตโชสยะสิธิมหิทธิมหาคุณาปรลมิตาปุญญาธิการาสสัพันตลายะนิวารณะสม,มัสติทัสสะปะควโตอรหัตโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวติงสัมมาหาปุริสสากคณา นุภาเวนะอสีตายะอสีตายานุพยัญชนะนุภาณนะอถุตตะละสะตะมังคะลานุภาเวนะขับพันะลังศียานุภาเวนะเจตตมาลานุภาเวนะทัสสะปาละมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปาลิมิตานุภาเวนะทัสสะ ปรมัตถปาลมิตานุภาเวนะสีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิธานุภาเวนะภลานุภาเวนะเยยะธรรมานุภาเวนะจัตุลาสีติสหัสตธรรมขันทานุภาเวนะนวโลกุตตละ ธรรมานุภาเวนะอัฏฐังคิตะมคานุภาเวนะอัฏฐะสัมปัตยานุภาเวนะชละปิญญานุภาเวนะจตุสัจญาณานุภาเวนะทัสสะภะระาณานุภาเวนะสัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุติตาอุเบขานุภาเวนะสัพพะปิตานุภาเวนะรัตตานตายะสละนานุภาเวนะ ตุยหังสัพพโลคะโสกุปัตถวทุกขโทมนัสสุปายาสาวินัสสันตุสัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุสัพพะสังกับปาตุยหังสมิชันตุทีขายุตาตุยหังโหตุสตวะสชีเวนะสัมมังคิโกโหตุสัพพธาอากาสัพพะตะวะนภูมิคังคามหา ัมมุตตาอาล,อาลักขะาอารักขกาเทวตาสัทธาตุมเหอนุรักษันตุภวตุสาพมังรักขันภวตุสาพมังขลังรักขันตุสาพเทวตาสาพพุทานุภาเวนัสทาโสตีพระวันตุเตพระวันตุสาพมังขลังรักขันตุสาพเทวตาสาพธรรมานุภาเวนะ สัทธาสโตตีพระวันตุเตพระวันตุสาพรมังข์หลังลาขันตุสาปเทวตาสาพสังฆานุภาเวนะสัทธาสโตตีพระวันตุเตนักขตายักขภูตานังปาปะคหะนิวาลนาปะลิตตสานุภาเวนะหันตาวาเตสังอุปัฏฐเวนักขตายักขภูตานังปาปะคหะ นิวารานาผลิตตัสานุภาเวนะหันตาวาเตสังอุปัทเเวนะขัตยักขภูตานังปาปะคะหะนิวาลนาผลิตตัสานุภาเวนะหันตาวาเตสังอุปัฏฐทเว ที่สิพัทเทครัตตะคาถาอติตังนานะวาคขับเมยยะนับปัติกกังเขอนาคตาบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ร่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงแย่ทาตีตัมปะฮีนันตังอัป,ปัะตันจะอนาคาตาสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว สิทธิและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจักโยธรรมังตัดถาตัดถาวิปัสสติอสังหีลังอสังกุปปังตังวิทามะนุพระลูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนงนไม่ขนแขนในทางนั้นนั้นได้บุคคลน,นั้นจึงบุคคลน,นั้นพึงจเจริญธรรมนั้นหนึ่งเมืองให้ปลุกโป่งเถิด อชเชวะกิจะมาตับปังโกชัญญามรลนังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจักรู้ความตายในวันพุ่งนะัหิโนสังคะลันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอาโหลัตตะ มะตันทิตังตังเวพระเทกะลัตโตติสันโตอาจิคาเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เก็ดค้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแหละนั้นแหละว,ว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนีแ้แลบทที่17อภินหะปัจจะเวก ขันะปาทะชะลาธรรมโมมหิชลังอนะติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงผลความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมมหิพยาธิ่งอนะติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงผลความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะัธรรมโมมหิมรละนังอ,นะอนะติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วมผลความตายไปไม่ได้สเพหิเมปีหิมะนาเปหินานาภาโวนิพนาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พัดผ้าจากของละของเจริญใจไปทั้งเจริญใจทั้งสิ้นไปกรม,มะสะโกมะหิกรม,มะทายาโทรกรม,มะโยนิกรม,มะพันธุกาม,มะ ปติสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมังกลิสามิกัลยาณางวาปาปะกลางวาตาัสสัทายาโทรพรวิสามิตรเราจกทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจกเป็นทายาทคือว่าจะต้องไดร้รับผลของกรรมนั้นถือไป เอวังอเมหิตอภินหังปัจจะเวคิตับพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอยู่อย่างนี้ทุกๆวันเธิน